ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่สิบ ธุรกิจเสร็จสมบูรณ์ อาหารจานหลักของชาวกรีกทั่วไปทำโดยใช้ส่วนผสมในการปรุงอาหารเช่นผักหรือถั่วในน้ำจากนั้นโรยหน้าด้วยสมุนไพร สองสาม ชนิดและจับคู่กับขนมปังที่ทำจากข้าวโอ๊ตชาวกรีกส่วนใหญ่กินซุปพื้นฐานนี้ตั้งแต่ยังเด็ก ซุปผักที่วางอยู่บนโต๊ะซึ่งปรุงโดยมาเอสเตอร์ที่มีพรสวรรค์นั้นดีกว่าที่ชาวกรีกส่วนใหญ่เคยกินมากแม้ว่าผู้ช่วยทั้งห้าจะหิวมากแต่ซุปบนโต๊ะก็ไม่ได้ดูน่ารับประทานอย่างที่ควรจะเป็น เคเออร์ตันถอนหายใจยาวตอนนี้เรามีสลัดแล้วไม่คิดว่าจะมีใครสนใจกินซุปผักแบบนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ซูเย่เป็นโพมีทีอุชแห่งโลกแห่งการทำอาหาร มาเอสเตอร์ยิ้มให้เขาอย่างสนุกสนาน มาเอสเตอร์มองไปที่ซูเย่เอาชนะด้วยอารมณ์ข้าเป็นหัวหน้าพ่อครัวแต่ข้ามีความสนใจเพียงเล็กน้อยในการถวายและการฆ่าสัตว์ข้าสนใจแต่การทำอาหารที่อร่อยและเห็นความพอใจของลูกค้าหลังจากที่ได้ทานอาหารที่ข้าเตรียมไว้แล้วข้าเข้าร่วมโลมาชลาลัยเพราะเคเออร์ตันมอบบังเหียนให้ข้าในครัวอย่างอิสระความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าคือการสร้างสรรค์อาหารอันโอชะที่โด่งดังไปทั่วโลก เมื่อข้าอายุมากขึ้นความฝันของข้าก็ห่างไกลจากข้ามากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าได้ช่วยให้ข้าบรรลุความฝันอีกครึ่งหนึ่งขอบคุณซูเย่ความเอื้ออาทรของเจ้าชนะมิตรภาพนิรันดร์ของข้า ท่านใจดีเกินไปแล้วซูเย่ก้มศีรษะลงเล็กน้อยท่าทางนั้นสุภาพอย่างยิ่งไม่มีความเย่อหยิ่ง เคเออร์ตันคำรามเบาๆซูเย่ไม่เคยแสดงความเคารพระดับนั้นแก่เขา ซูเย่หันศีรษะและมองไปที่เคเออร์ตันเขามองด้วยสายตาท้าทายพอใจไหม เคเออร์ตันเหลือบมองไปยังสัญญาสี่เทพบนโต๊ะจากนั้นมองไปที่ชามเปล่าทั้งสองใบ น่าพอใจมากเขาตอบตามความจริง ซูเย่กางแขนออกและกล่าวว่า หนึ่งพัน เหรียญอินทรีทองคำนั่นมันน้ำเสียงแบบไหนกันน่าเคเออร์ตันคิดอย่างขุ่นเคือง เคเออร์ตันเหลือบมองอย่างไม่เต็มใจที่ซูเย่และกล่าวว่าข้าจะให้ราคาที่ยุติธรรมแก่เจ้าแต่ตามการประเมินของข้าพื้นฐานของเจ้าควรอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญอินทรีทองคำนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเจ้าที่จะชำระหนี้ของเจ้ายิ่งกว่านั้นจากคนทั้งหมดที่เจ้ารู้จักมีเพียงข้าเท่านั้นที่ยินดีจ่ายให้เจ้าจำนวนอินทรีทองคำจำนวนมากนั้น ถูกต้องพื้นฐานของข้าคืออินทรีทองคำร้อยเหรียญจริงๆซูเย่กล่าว เคเออตันพยักหน้าเล็กน้อยสูตรสำหรับบนสลัดนั้นมีค่ามากแต่ของแบบนั้นไม่สามารถเก็บเป็นความลับได้ตลอดไปคนอื่นจะเริ่มค้นคว้าสูตรด้วยเหตุนี้สูตรจึงมีศักยภาพในการขายสูงสุดในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามซูเย่ยังไม่เสร็จ แล้วลอเรนล่ะซูเย่ถามจากนั้นเขาก็หยิบมะเดื่อแห้งชิ้นหนึ่งมาเข้าปากแล้วเคี้ยวช้าๆเคเออตันจ้องที่ซูเย่เป็นเวลานาน แม้แต่ข้าเองก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นมาเอสเตอร์ยกย่องเขาจากก้นบึ้งของหัวใจ ไม่เลวข้าประเมินเจ้าต่ำไปเคเออตันกล่าวด้วยความหงุดหงิดข้าไม่คิดว่าเจ้าจะคิดเรื่องนี้ขึ้นมาสองร้อยอินทรีทองคำข้าไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้ว สามร้อยข้าต้องการค่าครองชีพซูเย่กล่าว เจ้ากำลังขอค่าครองชีพมูลค่าสามสิบปีจากการต่อรองราคาครั้งเดียวเคเออตันไม่เคยเห็นเด็กที่โลภมากขนาดนี้มาก่อน ค่าใช้จ่ายของผู้วิเศษมันสูงซูเย่กล่าว แต่ผู้วิเศษก็ทำเงินได้มากมายเช่นกันมีบางอย่างในน้ำเสียงของเคเออตันที่ติดหูของซูเย่ ข้ารู้สึกเสียใจเล็กน้อยในน้ำเสียงของท่านท่านเคเออตันตอนนี้เป็นเวลาที่จะเติมเต็มความเสียใจนั้นซูเย่กล่าว เจ้าเล่ห์กว่าหนูที่พยายามจะขโมยน้ำมันอันที่จริงข้ายังคงเลือกที่จะเป็นนักรบถ้าข้าสามารถก้าวไปสู่ระดับปราชญ์ได้แต่ภายใต้ระดับของปราชญ์ผู้วิเศษจะได้รับเงินมากขึ้น อย่างไรก็ตามราคาสามร้อยอินทรีทองคำนั้นมากเกินไปสองร้อยก็เพียงพอสำหรับการซื้อบ้านของเจ้าเคเออตันไม่คิดว่าซูเย่จะตรวจพบความเสียใจในน้ำเสียงของเขา แต่การซื้อมิตรภาพของผู้วิเศษนั้นไม่เพียงพอซูเย่กล่าว ถ้าเจ้าตัดสินใจเปิดร้านอาหารแต่ไม่มีเงินเจ้าต้องเลือกข้าเป็นหุ้นส่วนหลักเคเออตันกล่าว นั่นเป็นแรงจูงใจที่แท้จริงของท่านใช่ไหมข้ายอมรับ เคเออตันยืนขึ้นและยื่นมือขวาออกมาสองร้อยเหรียญซูสทองคำจ่ายสำหรับสูตรร้อยซูสทองคำให้ยืมสิบปีไม่มีดอกเบี้ยเงินกู้ ซูเย่ยืนขึ้นและจับมือของเคเออตัน ทั้งสองคนยิ้มความขัดแย้งของพวกเขาได้กระจัดกระจายไปในสายลม มาเอสเตอร์พยักหน้าด้วยความพึงพอใจซูเย่ได้รับจุดจบที่ดีกว่าของข้อตกลง ผู้ช่วยทั้งห้ามองไปที่ซูเย่ด้วยความอิจฉาและความริษยาพวกเขาไม่สามารถหาอินทรีทองคำได้สามร้อยเหรียญตลอดช่วงชีวิตของพวกเขาซูเย่ทำได้ดีเขาได้รับอินทรีทองคำสามร้อยเหรียญในตอนบ่ายเมื่ออายุยังน้อย เคเออตันและซูเย่ยังคงคุยกันต่อไปและในเวลาต่อมานักรบระดับทองแดงฮักได้นำกระเป๋าใบใหญ่มาสามใบเขาวางไว้ตรงหน้าซูเย่ นับมัน เคเออตันกล่าว ข้าสามารถไว้วางใจเจ้าของโลมาชลาลัยได้ ซูเย่ตอบ เคเออตันพยักหน้าอย่างพอใจเขารู้สึกว่าคำพูดของซูเย่น่าฟังมากขึ้นเรื่อยๆ ซูเย่ไม่ได้ดูเหรียญทองสามถุงเขายืนตัวตรงและพูดอย่างจริงจังว่าท่านเคเออตันให้เราพูดถึงเรื่องที่อยู่ในมือตอนนี้ก่อน เคเออตันดูสับสนครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็พูดว่านอกจากฮาร์กพวกเจ้าที่เหลือออกไปได้ ข้าตั้งตารออาหารอันโอชะครั้งต่อไปของเจ้ามาเอสเตอร์หัวเราะเมื่อเขาออกจากห้อง ผู้ช่วยทั้งห้าไม่กล้าที่จะอ้อยอิ่งพวกเขาเข้าไปในห้องใกล้ๆซูเย่เหลือบมองฮากที่ไร้อารมณ์จากนั้นมองไปที่เคเออตันและกล่าวว่ายินดีด้วยท่านได้รับสิทธิ์ในการตั้งชื่อน้ำสลัดในวันนี้ในอีกไม่กี่วันเคเออตันสลัดจะแพร่กระจายไปทั่วเมืองเอเธนในอัตราที่ไม่สามารถควบคุมได้เมื่อถึงเวลานั้นไม่เพียงแต่ลูกค้าผู้สูงศักดิ์ประจำของท่านจะมาชิมอาหารเท่านั้นแม้แต่ขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจเต็มใจเป็นหนี้บุญท่านสำหรับสูตรการทำน้ำสลัด เจ้าฉลาดกว่าที่ข้าคิดไว้มากรอยยิ้มบนใบหน้าของเคเออตันจางลง อย่างไรก็ตามชื่อเสียงที่ท่านได้รับจากสิ่งนี้เกือบจะไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านจะได้รับหากท่านยังคงทำงานกับข้าท่านจะกลายเป็นเจ้าของร่วมของร้านอาหารแห่งแรกในเขตชนชั้นสูงและเป็นเพื่อนผู้วิเศษสถานะและอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมท่านจะไม่พูดอย่างนั้นเหรอ เคเออตันยิ้มและพยักหน้านั่นก็สมเหตุสมผล หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเขาเป็นคนที่มีความสุขมาก อย่างไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะต้องขาดทุนครั้งใหญ่ซูเย่กล่าว ขาดทุนอะไรเคเออตันมองที่ซูเย่อย่างระมัดระวัง ถ้าข้าตายด้วยมือของลอเรนวันนี้ท่านจะสูญเสียอาหารอันโอชะและชื่อเสียงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตท่านจะสูญเสียมิตรภาพของผู้วิเศษที่มีอนาคตที่สดใสหรือมากกว่านั้นซูเย่กล่าว เคเออตันตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง พูดมาเจ้าต้องการอะไรเคเออตันกล่าว ซูเย่แอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกมีคนไม่มากที่สามารถเพิกเฉยต่อความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นดังกล่าว ความพยายามทั้งหมดของเขาในช่วงเย็นได้สร้างขึ้นมาจนถึงขณะนี้ โปรดอนุญาตให้ท่านฮักมากับข้าในขณะที่ข้าชำระหนี้จากนั้นพาข้ากลับบ้านซูเย่ถามอย่างสุภาพท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการมาตลอดจริงๆใช่ไหมเคเออตันจ้องไปที่ซูเย่อย่างลึกซึ้ง ใช่แล้วซูเย่หยิบลูกหม่อนสีม่วงดำขึ้นมาแล้วจะใส่เข้าไปในปากของเขา หากเฝ้าดูซูเย่อย่างใกล้ชิด ทั้งห้องเงียบกริบ หลังจากนั้นไม่นานเคเออตันก็พูดว่าข้าสามารถให้ฮากพาเจ้ากลับบ้านได้แต่เจ้าต้องสัญญาบางอย่างกับข้า ข้าต้องการให้เจ้าขัดขวางความก้าวหน้าของบุคคลบางคนข้าขอแค่ขัดจังหวะพวกเขาเท่านั้นเคเออตันกล่าว อาจจะเป็นระดับเงินหรืออาจจะเป็นระดับทองหากพวกเขาไปถึงปราชญ์แล้วเจ้าก็ไม่ต้องยุ่งกับมันเสียงของเคเออตันมีความเหนื่อยล้าเล็กน้อย ถ้ามีโอกาสข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนซูเย่ไม่มีทางเลือกมากนัก มีประกายในดวงตาของเคเออตันหากพาซูเย่กลับบ้านอย่างปลอดภัยณจุดนี้ชีวิตของเขาสำคัญกว่าข้า รับทราบหากตอบทันทีโดยก้มศีรษะลง ในที่สุดเจ้าก็ยังเด็กเคเออตันไม่พอใจเมื่อเห็นซูเย่ปล่อยให้ความสงบของเขาหลุดลอยไปแต่การมองเห็นนี้ทำให้ชายคนนั้นค่อนข้างมีความสุข ซูเย่ไม่มีแผนการใดๆในการต่อรองราคาครั้งสุดท้ายนี้ ซูเย่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโอกาสในการหลบหนีความตายของเขานั้นน้อยมากแผนสำรองที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อหนีออกจากเมืองคงไม่มีทางได้ผล เขาเพิ่งให้ความหวังตัวเองเพียงเสี้ยวเดียว